กวางกวาง กำลังสิข้ามทางมั้ง น้องเอ้ยกลางคืนแห่งดึกได้กวางแห่งหลายเห็นบ่เนี่ย พี่น้อง ตัวบักใหญ่อย่างผู้น้อง ป้าดกวางพี่น้อง ผู้น่ะ มาแต่บ้านพี่เจียมมาผู้น่ะป้าดจักตัวละพี่น้อง ผู้น่ะ เต็มหนึ่ง มันก็ย่านรถแม่เอมาเนาะ ป้าดพี่น้อง มันรวมจักตูนที่เจ้าว่านี่ หนังตัวใหญ่ อืม น่ะน้องกำลังข้ามทางก็มีเห็นบ่ เนอะ คนกำลังข้ามทางบ่เด้อบ่เด้ ข้ามทางขับช้าๆแล้วจ้ะ จะชนน้องกวางเอา ไปทางใด อันนี้บ้านอัน พี่สาวอัน คุณสามีเลยจ้ะนะกวางก็ยังมีเห็นปะ ตัวเดียวว่ามันหลงหมู่ป่ะเนี่ยเห็นเด้ หลงหมู่เมื่อกี้เนี่ยบ่ ตัวนึงเห็นเด้ หลงมาแต่ใส่น้อนี่ เด้ ตัวเดียวตัวน้อยพ่อแม่ หลงแม่บ่น่ะ ขับเร็วบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยกลางคืน กวางมันหลายมันแล่นตัดหน้ารถเฮา เจ้าว่าแม่นกวางบ่พี่น้องอยู่หั่น ฮะ สี่ตัวหรือห้าตัว สี่ตัวกวางนี่แหละเนาะแม่มาว่า คิดว่ากวางนั่นแหละแต่ว่าอันอยู่ทางใกล้ๆแม่มานี่เป็ดอันนี้ เนี่ย ซูมมาอีกคนเด้อมันคือออกมากินหญ้าแต่ไวแท้ คือว่าเลยเนาะมันมีป่าเนาะมันบ่ใกล้ถนนเนาะมันก็เลยบ่ได้ย้านคนบ่ได้ย้านเสียงรถ เมื่อกี้ที่จอดถ่ายเมื่อกี้นี่แม่นกวางอีหลีเด้อพี่น้องหั้นเด้ เพราะว่าเนี่ย มาแม่มาขับรถมาข้างทางเห็นบ่ เห็นบ่ชัดอันเด้ สามสี่โตนี่แหละนี่เห็นเด้ หม่องนั้นมีสี่โตเมื่อกี้นี่ อันนี้มีสามโตป่ะนี่ ซูมเลยเห็นเด้ เห็นบ่ ซูมหลายภาพก็แตก ไปแล้วเขาเจ้าขับรถมาแล้ว อายเขาเจ้า ใกล้บ้านแม่เอ็มม่าแล้วเนี่ย